เห็นมีเพื่อนบ้าน ที่เขาอยู่ตรงข้ามกันนี้แหละครับเขามาคุยเรื่องมะนาว เขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยมี มะนาวแป้นพวง ซึ่งก็เยอะมากเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง บ้านที่เขาทำมะนาวนะครับเป็นบ้านที่ ปลูกมะนาวแป้นพวงนี่เจอแล้วครับ นะฮะ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้โหเยอะนะครับดกมากเลย นี่นะฮะ ครับ นี่ครับ เป็นพวงๆอยู่นะครับดกมาก นะฮะก็มีหล่นบ้างแล้วนะครับตอนนี้พอฝนตกก็ มีไนโตรเจนเยอะนะครับก็หลุดร่วงกันไป นะครับ นี่ดูใกล้ๆครับพวงนี้เห็นไหมฮะ นี่นะครับอันนี้ร่วงไปเยอะ ครับ นะนี่ก็ร่วงไปเยอะเหมือนกันครับ นี่ฮะถ้าเราเห็นก็จะตรงนี้ครับ หล่นเต็มเลยนี่ครับเยอะมากๆเลย ครับเป็นต้นที่น่าจะเอามาเป็นพันธุ์ได้ครับตอนนี้นี่ฮะ ครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ครับ สาเหตุนะครับที่หลุดร่วงเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าอย่างนี้ คือธรรมดาของต้นพืชเนี่ยนะครับที่เขาอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขามี ตัวไนโตรเจนนะครับหรือว่าตัวยูเรียนี่แหละมันเยอะนะครับ พอมันเยอะปุ๊บเนี่ยเขาก็อุดมสมบูรณ์เขาก็สลัดผลทิ้ง เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ เกษตรกรเราบอกว่า ขั้วเหนียวขั้วเหนียวอย่างนี้ก็คือเอาไปช่วยตรงนี้แหละครับไม่ให้การหลุดร่วงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำเมื่อไหร่นะครับมีความชื้นเมื่อไหร่แน่นอนครับ ต้นพืชก็ไม่จำเป็นต้องมีลูกมีผลใช่ไหมครับเขาก็จะสลัดทิ้งไป นะแต่ถ้าเกิดว่าต้นไม้กำลังจะตายแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาติครับเขาก็จะต้องเร่งสร้างผลผลิตของเขาเพื่ออะไรครับเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ เห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะอยู่กับธรรมชาติได้ง่ายๆนะครับดูพวกนี้ครับดกมากเลยนะฮะ ครับนี่ครับนะฮะหล่นบ้างก็มีครับ เดี๋ยวต้องขยายพันธุ์กันแล้วแหละ อาจจะต้องมาขอตอนขอแบ่งเขานะครับดูต้นนี้ นี่นะฮะหล่นไปครับ ครับทีนี้เราก็ดูหลังจากนั้นเราก็จะดูเนื้อ ดูน้ำนะครับว่ามีเนื้อเยอะไหมน้ำเยอะไหมเมล็ดเยอะไหมเปลือกหนาไหม อันนี้คอยดูกันอีกทีนึงครับในคลิปต่อไปครับ